หยิ่นอนันต์นะครับแล้วก็วอวรรณรัตน์นะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ที่แสดงคู่กันอย่างเป็นทางการ กับเรื่องที่ว่าที่รักสารวัตรเธียร์คุณผู้ชม โดยดัดแปลงจากนิยายชื่อดังนะครับเรื่องภรรยาสารวัตรเธียร์นะครับโดยกาโนล่านะซึ่งงานนี้นะครับทั้งคู่มีการพลิกบทบาทนะครับสวมบทเป็นคุณตำรวจ
อืม
โดยหยิ่นนะครับรับบทเป็นสารวัตรเทียทานะครับส่วนวอนะครับรับบทเป็นดาบตำรวจมังกรนะครับหลังจากที่มีการแบบว่าเปิดโผไปนะครับทางหยิ่นนะครับก็ได้มาเคลื่อนไหวผ่าน X นะครับโดยเขียนข้อความเล่าตอนที่มีภาพหลุดของตัวเองนะครับใส่ชุดตำรวจก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าแล้วผมน้ำตาตกอยากแวะเติมน้ำตาลตกนะครับเลยอยากแวะเติมน้ำตาลจ้องตาพนักงานก็แล้วถ้าใช่ก็อย่าแอบถ่ายสรุปแอบถ่ายช่วงหันหลังเปิดรถกูจะบ้ารูปเดียวเสี่ยวทั้งวงกรแท็กที่รักสารวัตรเธียก็เหมือนกับว่าวันนั้นือาจจะว่า
อ ม
ใช่แล้วก็เหมือนว่าไปซื้อของใช่ไหมแล้วก็มีการแบบว่าพนักงานถ่ายไว้ซึ่งมีการหลุดออกมาทุกคนก็อาจจะเดากันไปต่างๆนานานะครับส่วนวอนะครับก็มาเคลื่อนไหวแซวแฟนคลับเช่นเดียวกันว่าผมเคยโกหกทุกคนด้วยเหรอครับงี้แฮชแท็กสารวัตรที่รักสารวัตรเธียร์นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะก่อนหน้านี้เจ้าตัวนะครับเคย
เออ
spoil ไว้ว่าเรื่องซีรีส์เนี่ยเกี่ยวกับตำรวจจริงๆเห็นไหมไม่โกหกก็เป็นเรื่องตำรวจจริงๆนะครับทางด้านแฟนคลับนะครับก็ยิ้มกันไม่หุบคุณผู้ชมหน้าบานกันทั่วหน้าหวีดสนั่นนะครับจนแฮชแท็กที่รักสารวัตรเธียร์นะครับติดเทรนด์
อืม จ้ะ
X ที่1ทั้งไทยแล้วก็ที่1เทรนด์โลกกันไปเลยคุณผู้ชมโหปังมาก ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะที่ทุกคนรอคอยนะแล้วก็เป็นบทบาทใหม่นะครับสุดท้าทายนะครับสำหรับเรื่องย่อนะครับเรื่องนี้นะครับเทียทานะครับที่รับบทโดยหยิ่นนะครับสารวัตรหนุ่มรูปหล่อคาสโนวาตัวพ่อที่ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะหยุดที่ใคร
อืม
กับถูกดวงตกเล่นงานครับเมื่อแม่สุดที่รักยื่นคำขาดให้แต่งงานแก้ดวง
จ้ะ
แต่ต้องแต่งงานกับคนที่เกิดวันจันทร์ที่13ตุลาทั้งชื่อและนามสกุลต้องมีรอเรือโหจะบ้าหรือไงจะไปหาคนนั้นที่ไหนกัน
เออ
เพราะบางทีมันต้องหายากไงเพราะมันดวงต้องตกช่วงเวลานี้นะครับตัวอักษรนี้นะครับแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับหรือโชคชะตานะครับเล่นตลกมังกรที่รับบทโดยนะครับหนุ่มวอนะดาบตำรวจรุ่นน้องนะครับดันกลับเกิดตรงวันนั่นคือตรงดวงเลยเป๊ะหมดคุณผู้ชมทุกข้อนะครับอย่างกับจัดฉากมาที่เหมือนจะขำแต่ก็ไม่ขำนะครับจากที่เคยยึดมั่นว่าไม่อยากถูกผูกมัดกลายเป็นต้องยอมลดศักดิ์ศรีแล้วก็มีคำแบบว่าพูดคุยใช่ไหมคุณช่วยแต่งงานกับผมได้ไหม6
อืม
เดือนแล้วอย่าเลยเขาอาจจะมีแบบว่า เรื่องราวให้เกิดขึ้นอาจจะมาตอนแรกมาช่วยแบบว่าหลอกคุณแม่ก็ได้ไงแล้วก็แบบว่าประมาณ6 เดือนรอติดตามนะเรื่องราวน่าสนใจมากเห็นแล้วก็คืออยากดูเลย ตัวนิยายสนุกมากนะใครที่ได้อ่านนิยายบอกเลยว่ามาดูแบบว่าเป็นซีรีส์ต้องคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนนะครับยังไงแฟนๆซีรีส์ก็รอดูกันได้นะปีหน้าใช่ไหม2026 นะครับบอกเลยว่ามาดูความน่ารักของคู่นี้กันได้เชื่อว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนกับที่รักสารวัตรเธียร์ครับ
อืม เขาจับแก้มกันได้แหละ
Okay.
จริง
<laughs> น่ารักเนาะเออดูโอ้ยเขายิ้มอะไรกันน่ะ <laughs> เออดูอยากให้ดูนั่นมือเขากำลังทำอะไรกันอยู่น่ะ
เออ อืม
อ๋อไอ้แล้วชอบรูปนี้อ่ะน่ารักเนาะ ใช่น้องวอคือแบบอิ่มเอมหัวใจ
ครับ
ชอบจังเลยเนี่ยภาพจับมือใดๆยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันจ้า
Okay.